นะครับเชิญท่านได้แนะนำตัวครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผมทรงยศวรรณทองนะครับ ผู้อำนวยการกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับผม
ขอบคุณหลายๆครับท่านผอ.ทรงยศนะครับผอ.ทรงยศเป็นผู้อำนวยการกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ ท่านที่สองครับทั้งขวามือผมนี่คือ หัวหน้าฝ่ายอีกท่านหนึ่งที่มานี่เชิญแนะนำตัวกับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และกับผู้ฟังที่ เคารพทุกท่านนะครับ ผมสัญญาอัมพันธ์นะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจ.ร้อยเอ็ดครับ
ขอบคุณครับทั้งสองท่านนะครับสำหรับผมนะครับประดิษฐ์รัตนเจริญครับหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นถิ่นแดนไกลครับไผบ่สูดบ่เฮียนก็บ่มีความรู้ แต่ว่าบางคนนั้นก็มีความรู้เต็มพุงคุ้งปาก สอนเจ้าของบ่ได้ไผสิย่องว่าดีครับพ่อ
แม่นครับ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงแรกแห่งหมันก็สิให้ท่านผอ.ทรงยศได้ พบปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังทางบ้านเนาะครับว่าเพิ่นมี ข่าวสารหยังแหน่สิมาเชิญชวนหรือว่าเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเชิญท่านผอ.ทรงยศครับ
ครับครับผมขอ นำเรียน ภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่มเติมนะครับที่ผ่านมาให้พี่น้องได้ทราบนะครับ ก็มีงานช่วยเหลือ การป้องกันนะครับ การเกิดอุทกภัย คือการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำโรงพยาบาลพนมไพรนะครับผม
อ๋อ ครับ ครับครับว่างหันเกิดน้ำท่วมนี่
น้ำท่วมทุกปีนะครับ
ครับ
ปีนี้ทางจังหวัดเพิ่นก็มีนโยบายร่วมกันนะครับทุกหน่วยงานบ่ว่าสิเป็นชลประทาน
ครับ
แขวงทางหลวงนะครับทางโรงพยาบาลสาธารณสุขจังหวัดช่วยกันในการป้องกันบ่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกนะครับเพราะว่าน่าเห็นใจ พี่น้องผู้ป่วยเนาะคนป่วยเขาต้องได้อพยพออกถ้าเกิดมีปัญหานะครับปีนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้นำเครื่องสูบน้ำขนาด8นิ้วนะครับจำนวน2เครื่อง
ครับ ครับ
เข้าไปประจำนะครับ
ครับ
ร่วมกับทางชลประทานทางปภ.จังหวัดนะครับ ปีนี้ก็สิป้องกันเต็มที่นะครับ
ครับ
บ่ให้เกิดเหตุน้ำท่วมในโรงพยาบาลพนมไพรอีกนะครับ และก็นอกจากนั้นนะครับเครื่องสูบน้ำเนี่ยได้ไปสนับสนุน ช่วยเหลือในการสูบน้ำทำการเกษตรของค่ายประเสริฐสงครามร16,001เด้
ครับ โอ้โครงการในทหารพันดีครับครับ
ทหารพันดีครับอันนี้เขาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นตลอดมานะครับ
ว่ามันไปซอยทั้งไอ้ส้วมสุขานอกดาวพุ่นติ
แม่นครับ
ว่าให้สำหรับทหารเกณฑ์ใหม่ที่
ที่ ครับผม
เขามาฝึกใหม่แล้วติดโควิดอิหยังซี้นะ
แม่นครับผม
ครับผมครับ
อันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ร่วมมือกับทางค่ายประเสริฐสงคราม
ครับ
ร16,001ตลอดมานะครับอันนี้โครงการทหารพันดีเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จก็สามารถเป็นแบบอย่างได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้รับมอบ ภารกิจจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ให้เข้าเป็นหน่วยงานผู้ ไปดูแลรักษาอ่างเก็บน้ำธวัชชัย
ครับผมครับ
ครับผม ซึ่งส่วนหนึ่งจะเป็นของเทศบาลตำบลมะอึในพื้นที่แต่ส่วนหลายนะครับจะเป็นพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้ดูแลนะครับบ่ว่าเป็นถนนระบบไฟระบบประปา และก็อาคารหอประชุมในกลางอ่างธวัชชัยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ต่อไปถ้าสำเร็จนะครับจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านะครับก็เป็นแลนด์มาร์คนะครับ อันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เข้าไปดูแลตอนนี้นะครับ ในการบำรุงรักษา ไอ้พวกระบบ ถนนไฟฟ้าประปา และอาคารหอประชุม ให้
อยู่ในอ่างธวัชชัย
อยู่นะ ครับผม
เดี๋ยวนี้กำลังสิสร้างองค์พญานาคไว้ดิ
ครับผม
ครับในบวงสรวงไปแล้วเนาะครับเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
ครับ อยู่ระหว่างดำเนินการครับช่วงนี้
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เป็นภาคีเครือข่ายครับทางจังหวัดเด้สำนักงานปภจังหวัด
ครับ
ทางชลประทานจังหวัดทั้งมทบ27นะครับทั้งทุกส่วนราชการ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นได้
เป็นห่วง
เป็นห่วงนะครับเพิ่นก็ได้ตั้งศูนย์ บัญชาการเพื่อเตรียมรับอุทกภัย
ครับ
คิดว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี่เป็นพื้นที่เสี่ยง
วันที่ 14 15 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานะครับ ก็ให้บริการประชาชน ในงาน พิธีพุทธาภิเษก เททองหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช
งานบุญ ครับ
และก็งานมุทิตาจิต
อยู่ไสพ่อ
วัน คล้ายวันเกิด พระอาจารย์พนมกรกิติปาโล อยู่ ที่พักสงฆ์เขาอภิญญา ภูแผงม้า
โอ้ยผู้แข็งมากเด้อพ่อ
บ้านโนนปะ
ครับ
อำเภอกุดชุม
อำเภอกุดชุมพุ่นตัวนี่
โนนปะท้าย
ครับ
ตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุม จังหวัดยโส
ยโส